กดไม่อะไรผ่าที่ฝุ่น ผ่าที่คาร์บัตไปเช็ด คาร์บัตไปแง่แง่เขา
ศิลปินรับเชิญเอาพ่อนุ่มตีมานี่ เอฟ ซี พี่หมอนส่งเสียงนะจ๊ะ เอา ก็มีผู้เดียว
เจ็ดทดสอบ พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับตอนนี้อิ่มบุญอิ่มกุศลกันแล้วก็กราบเรียนครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยครับตอนนี้อีกไม่นานเกินรอการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจะได้สร้างสรรค์ความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนๆเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วจับจองมองหาที่นั่งกันเลย
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแล้วที่ไหน ชายคนไหนที่มองว่าตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีผู้ใจ ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยก็ดีตรงนี้ สวยตรงไหนสวยไม่บอกเขาว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จังแม่นเห็นงามเนาะจังแม่นเห็นงามเนาะจังแม่นเห็นงามเนาะเนาะเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ
แบ่งแบ่ง ซับไลน์เลยเออ
พี่หมอนสิลองต่อป่ะ
เอาเอา
อ่ะต่อไปเป็นพี่หมอน
มันมีมันมีตัวหนึ่งพ่วงตัวหนึ่งเผาบอกมันบอก แม่นบอก เออซับมาเลยเดี๋ยว
โอเคครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผู้ใดสิทธิ์ไทยลูกกับลูกสาวผู้ใดซื้อเสื้อแล้วครับ อยากให้ลูกสาวเส้น อ่า เอามาครับ ตอนนี้ทักทายกับพี่น้องกันหนาเวทีครับ ขอบคุณคณะกรรมการครับผมที่ให้ความไว้วางใจกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเดินทางเปิดทำการแสดง
บ่หาย เดี๋ยวตอนเดียว บ่หายครับ น่าจะเป็นอยู่หูบอกอ่ะ เพราะตอนนี้ซับแล้วมันบ่ เออ บ่หายเป็นเป็นเป็นที่ไล่เก่า แสดงว่าเป็นอยู่ที่หูบอกบ่ได้เป็นอยู่อยู่กวนไม้ มีฝุ่นอยู่หั่น อยู่ฝุ่นอยู่หู บ่ฝุ่นก็น้ำก็เกลือละ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ check sound พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกฟอเขาเด้อนะครับเพราะตอนนี้ใกล้เวลาแล้วเหลือเวลาอีกบ่จะกี่นาทีครับประมาณจักเศร้า
เศร้านี่
เศร้านาที
เศร้านาทีนี่เท่าใดเฮ้อ
แมนหลังจากนั้นก็จะได้เชิญคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวที
ใช่
ตอนนี้พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเริ่มตัดสินใจเข้าสู่ภายใน
แมน
งานมีสองมือครับมือนี้
เป็น
เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หน้าที่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยหนึ่งนะครับและวันพรุ่งนี้
สาว เป็นสาวน้อยสอง
สาวน้อยสองครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
สาวน้อย ครับผม
ตอนนี้รถมาจอดถ่าแล้ว
รถไม่ทอดทายแล้ว
จอดถ่าแล้ว
เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตแพ็คคู่เลยสำหรับ
แพ็คคู่ ไม่ไม่เอาบอกตรงๆว่าสาวน้อยเพชรกับสาวน้อยเพลินโชว์บ่เคยเล่นงานเดียวกันจะเถื่อ
ผลงานของ ไม่เคยเล่นเดียวงานเดียวกัน
เออ
ครั้งแรก
มี มีครั้งแรกที่จับประกบเออจักไผเป็นไผพนาวา
เออ
เวทีเครื่องเสียงชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกัน
เออความแตกต่างเป็นยังไง แต่ถ้ากระทิบเขาเปิดดูข้างในลูกมีอะไรเผื่อคุณแม่ใส่ทองคำมา
โอ้ เออ เออ ไม่แน่นะข้างใน
ไม่แน่
ขอบคุณครับขอบคุณของฝากของดอน
เออ
ครับจากพ่อพ่อแม่แม่
โดนๆมีโอกาสมายามพี่น้องทางหนองคาย
เออ เออ
นะครับมือมือขึ้นเรียนยุคไกลพี่น้องครับเพื่อจะเดินทางมาหอดมาถึง
เมื่อคืนเรียนอยู่ไกล
ครับ
ประมาณจากกิโลกว่าเฮ้อ
ผมมานี่ร้อยเจ็ดสิบกิโล พอเรียนออกมาได้ ร้อยเจ็ดสิบกิโลประมาณเรียนมาสอง สองชั่วโมง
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 สายมันโค้งหรือสายมัน
ทางมาทางนี้สามสิบกิโล
อ่า
อันนี้แลนบ่พอชั่วโมง
อ่า
เออเศร้ากว่านาที
ที่แรกโซเฟอร์ไปกับว่าสั่นละแล้วว่าไปนี่สิบเจ็ดกิโลสั่นไปเส้นใหญ่ดีกว่าว่ะ
เออ ทาง บลาพนอนมาพอยุนเจ้าออกก่อนเลยได้ว่าสันว่าไปนี่ละร้อยเจ็ดสิบกิโลนี่ละว่าสัน